มีรถจอดมากกว่า สองร้อย คันครับผม หารถที่คุณภาพที่ดีที่สุด ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้ครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้ดาด้าและ Kaidee Auto นะคะ พาคุณผู้ชมมาอยู่กันที่ N L Auto Car ค่ะ โชว์รูมรถยนต์มือสองนะคะ ที่มีรถให้คุณเลือกมากกว่า สองร้อย คันค่ะ เดี๋ยววันนี้เราไปคุยกับผู้บริหารของที่นี่กันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะคุณหมู คุณหมูคะช่วยแนะนำตัวให้พวกเราชาว Kaidee Auto รู้จักนิดนึงนะคะ ว่าเป็นใครทำอะไรอยู่ที่นี่ค่ะ
ผมหมูนะครับ เป็นหัวหน้าทีมฝ่ายขายของ N L Auto Car ครับผม
คุณหมูคะแล้ว N L Auto Car เนี่ยมีประวัติความเป็นมายังไงบ้างคะ
N L Auto Car นะครับ ได้ก่อตั้งมาตั้งแต่ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีที่แล้วครับผม จากมีรถขายอยู่แค่ไม่กี่คันตอนนี้ทาง
อืม ค่ะ
N L Auto Car เนี่ยได้มีรถจอดมากกว่า สองร้อย คันครับผม ก็ได้ทำการพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
โห
หารถสวยๆ เข้ามาให้ลูกค้าครับ
เรียกว่ายาวนานมากเลยทีเดียวเนาะแล้วก็ชื่อ
ครับผม
N L Auto Car นี่มีที่มาที่ไปยังไงคะ
ตัว N นะครับ มาจากคำว่าพี่นัทครับ
ค่ะ อ๋อ
ก็เป็นเจ้าของเต็นท์ แล้วก็คำว่าตัว
อ่ะ
L อ่ะมาจากคำว่าพี่เล็กครับ
อ๋อ ก็คือเจ้าของคือคุณนัทกับคุณเล็กอ๋อ
ต้องครับ ก็เลยมาประกอบกันก็เป็น N L Auto Car
N L Auto Car แล้วทีนี้ลูกค้าของที่นี่อะค่ะ เป็นกลุ่มไหนคะ
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นลูกค้าต่างจังหวัดครับ
อ๋อ จะเน้นไปที่ตลาดต่างจังหวัด
ใช่ครับ ใช่ครับ
รถของเราอะค่ะ มีประเภทไหนบ้าง เราถนัดประเภทไหนเป็นพิเศษไหม
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกระบะ
เป็นกระบะ
ที่เข้ามาค่อนข้างที่จะเยอะครับผมเก๋งก็มีด้วย
ค่ะ แล้วหลักอะไรในการคัดเลือกรถอะค่ะ เรามีหลักในการคัดเลือกไหม
หลักการคัดเลือกรถของเรานะครับ ก็จะหารถที่คุณภาพที่ดีที่สุด ไม่ชนหนัก
ค่ะ
ไม่มีน้ำท่วม
อ่า ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ยครับ
สโลแกนของที่นี่
ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนก็สามารถออกรถได้ครับ
อ๋อ เรียกว่าไม่ว่าจะอยู่จังหวัดไหนของประเทศไทยก็ออกรถได้อย่างง่ายดายนะคะ
ถูกต้องครับผม
เรามีการแบบทำโฆษณาหรือติดต่อลูกค้าผ่านช่องทางไหนคะ
จะเป็นช่องทางไลน์ครับ ส่วนใหญ่สามารถ
อ๋อ
add ไลน์เข้ามาในทางไลน์แอดของ N L Auto Car ได้เลยเราสามารถตรวจสอบเอกสารได้
ค่ะ
แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ปลายทางของเรานะครับ เข้าไปเซ็นเอกสารลูกค้า
อ๋อ
ถึงที่บ้านถึงที่ทำงานได้เลย
คุณหมูคะได้ข่าวว่ากำลังจะมีสาขาใหม่ ไม่ทราบว่าอยู่ที่ไหนยังไงบ้างคะ
จะมีเปิดอยู่ สอง สาขาครับ สาขาแรกจะอยู่ที่กิ่งแก้วครับผม จะเป็นชื่อเต็นท์
ค่ะ
เอ สี่ ครับผม สาขาที่ สอง จะอยู่ตำบลเปง จังหวัดสมุทรปราการนะครับ
ค่ะ อยากให้ฝากทิ้งท้ายนิดนึงอะค่ะว่าที่นี่เรามีโปรโมชั่นอะไรมอบให้ลูกค้าไหม
โปรโมชั่นแรกของเรานะครับก็จะเป็นโปรแม็กใหม่ครับ หนึ่งชุดนะครับให้ลูกค้าเลย แล้วก็โปรที่สอง
อ่า
จะเป็นโปรโมชั่นช่วยผ่อนค่างวดเดือนละสามพัน
อ
บาท หก งวดืแรก
ม อืมค่ะ
ครับผมแล้วก็โปรที่ สาม จะเป็นใช้เงินออกรถศูนย์บาทครับ
ค่ะ
แล้วก็โปรที่ สี่ ชุดแต่งครับ
โอ้ เรียกว่ารับไปทันทีเลย สี่ โปรนะคะ ถ้าจองรถวันนี้
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วก็ยังไงวันนี้ด้าก็ขอบคุณคุณหมูนะคะ แล้วก็ N L Auto Car เป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับหลายคนที่กำลังมองหารถยนต์มือสองคุณภาพดีนะคะ
ครับ
ก็สามารถมาที่นี่ได้ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ
ครับผม
ด้าแล้วก็คุณหมูต้องลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ